ครับผมยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับผม ครับวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำการ หาซื้อปั๊มโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้านะครับผม วันนี้มาอยู่ที่หนองกุงศรีนะครับ ก็ร้าน 9 Air and Engineering นะครับผม เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับ ครับชื่อร้านเบอร์โทรนะครับผม ก็มีชุดของโซลาร์เซลล์ ปั๊มแฮนดูโรนะครับ ก็ยี่ห้อที่เราการันตีนะครับที่เราใช้กันนะครับผม นี่ครับ มีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับผม ก็ อันนี้คือ อยู่ที่ หนองกุงศรีนะครับ ก็ยินดีบริการลูกค้านะครับ FC ท่านไหนอยู่ละแวกแถวนี้ก็ เชิญได้นะครับผม ที่ร้านเก๊ร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่อำเภอหนองกุงศรีค่ะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ได้ค่ะ 0910906999 ค่ะ
โอเคนะครับยังไงก็
ค่ะ
โทรสอบถามเจ๊เราได้นะมีหลายสาขานะครับสาขาที่ไหนบ้างครับเจ๊
มีห้วยเม็กแล้วก็ท่าคันโทด้วยค่ะ
อ๋อท่าคันโทหนองกุงศรีห้วยเม็กนะครับโอ้เยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหน สนใจแวะสอบถามได้นะครับเจ๊ก็ยินดีให้คำปรึกษาให้บริการนะครับผม ก็แผงก็เป็นแผงก็380 400 450นะครับ mono half cell นะครับผม ทาง ตัวแทนของดีพร้อมที่บุรีรัมย์นะครับของปั๊มแฮนดูโรนะครับ เราก็ได้มาอย่างไงก็สอบถามได้นะครับทางร้านก็ยินดีให้บริการนะครับผม ก็ผมก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว ก็ขอตัวก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม